รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับช่อง Athip Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้ตามที่ผมสัญญาไว้ครับวันนี้รายการเปิดบ้านนักสะสมนะครับวันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับเดินทางมาอยู่ที่ การเคหะแห่งชาติห้วยขวางนะครับอยู่ที่แฟลต2นะครับมาพบกับ รุ่นพี่ผมท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักสะสม ตัวยงเลยถือว่าเป็นตัวยงเลยนะครับเป็นผู้สะสมธงที่ถือว่าแปลกนะครับแล้วก็เป็นธงที่โบราณหายากนะครับไม่ว่าจะเป็นธงชาติธงตราสัญลักษณ์หรือว่าธงราชการอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่เขาเลยครับ แล้วก็ครับตอนนี้ผมได้อยู่กับรุ่นพี่ผมแล้วนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับทุกท่านครับกับผมว่าที่ร้อยตรีศักดิ์พลชิตเตชะชื่อเล่นกฤษเป็นรุ่นพี่นักสะสมธงที่ว่านักคัชวิทยารุ่นบุกเบิกครับ
รุ่นบุกเบิกนะครับแล้วก็วันนี้ผมมีคำถามที่จะมาถามรุ่นพี่ครับเพื่อพี่จะได้เป็นไอดอลสำหรับน้องๆทุกคนที่กำลังศึกษาธงนะครับศึกษาวิชาทัศนวิทยาอยู่นะครับ อ่ะนะครับ จุดบันดาลใจนะครับหรือว่าแรงจูงใจที่ทำให้พี่ ได้สะสมธงเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อใดครับแล้วก็เกิดขึ้นจากอะไร
เกิดขึ้นตอนเด็กๆมาประมาณช่วงเด็กๆเล็กๆอะตอนจำได้ ตอนนั้นมีมวยตู้ชิงแชมป์โลกแล้วมี
ครับ
ที่ประทับใจมวยตู้ชิงแชมป์โลกช่วงนั้นคือมอบทองร้องเพลงชาติ
อ๋อ
ทำให้เราได้ศึกษาพวก ธงชาติของชาติต่างประเทศเป็นที่เป็นผู้ท้าชิงมวยชิงแชมป์โลกเพราะว่าธงชาติการเมืองประวัติศาสตร์มันเกี่ยวข้องบริบทแบบไม่สามารถจะแยกออกจากกันได้และมันมีความผูกพันในฐานะรัฐชาติ และรวมถึงธงหมายยศทหารของประเทศนั้นๆซึ่งสื่ออิทธิพล ความเป็นชาติในยุคสมัยนั้นด้วยครับ
อ๋อ
และพอปี 40 มีรายการมาไม้ไหน มีตอนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องธงและก็มีการแข่งขันหนึ่งก็เรียกว่าทายธงชาติต่างประเทศลักษณะคล้ายๆรายการ Happy Hero Family Game ที่เคยออกช่อง 9 ซึ่งเป็นรายการที่ช่อง 9 Modern Nine ซื้อลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นเอามาฉายในเมืองไทย
อ๋อ
แต่รายการ Happy Family Game สุดท้ายแจ็คพอตไม่แตกแต่รายการมาไม้ไหนแจ็คพอตแตกเพราะว่าทายแจ็คพอตทายธงต่างประเทศแจ็คพอตแตกเลยเป็นแรงบันดาลใจเรื่องธงต่างประเทศเพราะว่ารายการ
ครับ อืม
Happy Family Game ที่ช่อง 9 ฉายซื้อลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นมาฉายตอนปี 4647 นั่นน่ะก็แค่ทบทวนของรายการมาไม้ไหนเดิมของ ITV ที่ออกในช่วงนั้น
ครับครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือมวยตู้ส้วมชิงแชมป์โลกที่ ถ่ายทอดทางฟรีทีวีของรัฐ 357 91 ในกรณีที่นักมวยชิงแชมป์โลกไทยเจอกับชาติผู้ท้าชิงอ่ะทำให้เป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าธงชาติไม่พอต้องศึกษาเกี่ยวกับเพลงชาติต่างประเทศที่ประกอบธงด้วย
อ๋อครับผม
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องบริบทดังที่ตามที่คำถามข้อแรกได้พูดไปแล้วครับ
อ๋อครับผม นะครับนั่นคือข้อแรกที่ผมถามไปนะครับซึ่งว่ายาวมากนะครับนั่นคือแรงจูงใจที่ทำให้พี่เขาศึกษาเรื่องธงนะแล้วก็ต่อมาครับคำถามที่2นะครับ พี่เนี่ยเริ่มศึกษาธงตั้งแต่ เมื่อไหร่ครับอายุเท่าไร แล้วก็ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยรวมที่พี่ศึกษามาแล้วกี่ปี
อายุประมาณตั้งแต่ปี36ก็ตอนนั้นเริ่มไล่ basic แล้วก็มา เขาเรียกว่า เริ่ม basic ตั้งแต่ปี36แล้วก็พอปี37 38มีการปี37จะมีการแข่งขันมวยชิงแชมป์โลกปี38มีซีเกมก็เลยเริ่มตรงนั้นเลยยาว
ครับ อ๋อเริ่มตั้งแต่ปี36เนาะ
ตอนนั้นเราเกิดปี33ตอนนั้น2ขวบ
อ๋อ2ขวบโอ้2ขวบเริ่มศึกษานะครับอ๋อหลายคนนะครับก็ เริ่มศึกษาตั้งแต่เด็กๆนะครับเหมือนปัจจุบันเนี่ยที่ตาเห็นตามยูทูบอะไรต่างๆเนี่ยประมาณอายุ3-4ขวบหรือ2ขวบก็เริ่มที่ทำให้พ่อแม่เนี่ย ได้รู้แล้วว่าเราเนี่ยอยากสะสมธงใช่ไหมด้วยการที่พา
ใช่
พ่อแม่อยากไปวันชาติอยากไปสะพานวันชาติเพราะว่าสะพานวันชาตินี่คือจุดที่
เป็นแหล่งต้นตำรับ
แหล่งต้นตำรับในการขายธงทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เป็นแหล่งส่งแหล่งค้าส่งใหญ่ที่ส่งไปตามร้านในหัวเมืองใหญ่ต่างๆด้วย
อ๋อครับ อะต่อไปคำถามที่3ครับธงที่ ซื้อผืนแรกเนี่ยพี่พอจำได้ไหมว่าผืนไหนที่พ่อแม่ ซื้อให้พี่ครั้งแรกเลยเป็นธงอะไร
เป็นธงชาติแบบบ้านๆครับแบบเหมือนธงแบบที่ประดับพวกเนี้ยธงชาติแบบเนี่ยที่อันเนี้ยก็คือแบบ
อ๋อ
ไม่ค่อยแบบ ทั่วไปก็คือจะเป็นธงชาติที่แบบเนี่ยตามบ้านที่เขาติดตรงนั้นอ่ะ
อ๋อเป็นธงผ้าร่มใช่เปล่าครับ
คือธงแบบ ผ้าร่ม
อ๋อผ้าร่มทั่วไป
เบอร์2
เบอร์2ธงโบกประมาณเนี้ยประมาณธงโบกนะครับแล้วตอนนั้นน่ะเขาขายราคาอยู่เท่าไร
ธงโบก ขายราคาประมาณสัก10 บาท
10 บาทเมื่อปีพศไหนครับ
253วันตอนเด็กๆแหละประมาณ
อืมประมาณช่วง30ปลายๆใช่เปล่าครับ25ใน
2530ต้นๆประมาณ3ที่เราเริ่มซื้อธงช่วงนั้นแหละ
อ๋อประมาณช่วงกลางๆเนาะปี 35-36ประมาณนี้เนาะอ๋อโอเคครับถือว่าเป็นธงชาติเป็นผืนแรกนะครับที่พี่ได้
ใช่
ซื้อนะครับหรือว่าพ่อแม่ซื้อให้พี่ใช่เปล่าครับพ่อแม่ซื้อให้พี่เนาะโอเคต่อมาครับ
ใช่ครับ
ในการสะสมธงของพี่เนี่ยพี่คิดว่าเนี่ยคอลเลกชันไหนที่ถือว่าหายากแล้วก็ธงชนิดไหนเนี่ย ที่หายากที่สุดสำหรับพี่แล้วก็อันไหนราคาสูงที่สุดที่พี่เคยซื้อมา
ธงที่หายากที่สุดก็คือจะเป็นธงที่ในกรณีมีบางคนสั่งทำแล้วร้านเขาทำเหลือทำเหลือทำเผื่อเหลือเผื่อขาดทำเขาเรียกว่าทำเกิน
อืม
และก็รวมถึงชุด ธงหายาก เช่นแบบธงที่เป็นต้นแบบแล้วก็ธงที่ ธงทหารมีกรณีเคสหนึ่งตอนสิ้นปีก็คือร้านสิริบังออนซึ่งร้านสิริบังออนนั้นน่ะเป็นร้านที่เขารับเป็นที่ธงเป็นที่ร้านเป็นร้านที่เขารับทำธงทหาร
ครับผม อ๋อ
เป็นธงหน่วยต่างๆแต่มีครั้งหนึ่งนอกจากจะได้เสาธงตั้งโต๊ะสูงเมตรครึ่งซึ่งตอนนี้หายากและได้ธงชาติราชทูตสยาม
ครับ ครับ อ๋อ
ซึ่งของถ้าที่เห็นที่ร้านบวรไตรรงค์ก็คือ จะเป็นช้างปักแบบกรมพลาทหารเรือแต่ที่นี่จะเป็นช้างแบบ
ครับ
ทั้งแซกผสมแบบทั้งแซกทั้งปักด้วย
อ๋อแต่ได้ข่าวว่าร้านสิริบังอรเนี่ยที่อยู่ตรงข้ามเขตพระนครใช่ไหมครับ
ปิดทำการเรียบร้อยแล้ว
อ๋อปิดแล้วเหรอครับโอ้โฮน่าเสียดายนะ
ปิดแล้วเพราะว่าเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจนี่แหละและก็รวมถึงพิษเศรษฐกิจจากโควิดซึ่งไปกระทบ
อืม แสดงว่าก่อนหน้าที่ร้านสิริบังอรจะปิดเนี่ยเป็นร้านที่รับทำธงทหารราชการต่างๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับและก็ที่จำได้เพราะว่าครั้งหนึ่งเคยสวนสนามรดเพราะว่าที่จบรดปี5ได้ว่าที่ร้อยตรีเนี่ยเป็นสุดๆในชีวิตแต่ที่สุดๆในชีวิตคือสวนสนามรดครั้งนั้นไปสวนสนามที่ราบ11ศิษย์ทุกราย
อ๋อ ครับๆ อ๋อร้าน11เสร็จทุกรายร้าน11ตรงบางเขน
ราบ11ทหารมหาดเล็ก10ทหารมหาดเล็ก
รักษาพระองค์
ใช่ครับตรงนั้นน่ะราบ11บางเขนก็เล่นสวนสนามเพราะว่า
เออ
ธงของมหาลัยโรงเรียนต่างๆก็จะสั่งทำจากร้านสิริบังออน
อ๋อโอเคครับ
ก็ให้สังเกตว่าถ้า ฝากถึงน้องๆม.ปลายถ้าใครได้เป็นหมู่ธงของรดเพราะว่า คือง่ายๆปี1ถึงปี3จะเป็นลูกแถว
ครับ
รดปี4ทำหน้าที่พลธงกับพลแตรปี5ถือดาบกระบี่
ครับ ครับ
โดยเฉพาะถ้าน้องคนไหนที่เรียนรดปี4ก็คือเพิ่งเข้ามหาลัยปีแรกแล้วได้เข้าพิธีสวนสนามรดถ้าเป็นของส่วนกลางในกรุงในพระนครกรุงเทพธนบุรีนั้นน่ะให้ดูธงมหาลัยให้ดูตรงขอบสันธงว่าถ้ามาจากร้านสิริบังออนเนี่ยที่ผมบอกคือจริงตามนี้ครับ
อ๋อครับนี่คือ ธงที่พี่หายากคือร้านเป็นธงที่เรียกว่าสั่งทำและเหลือนะครับส่วนมากจะเป็นธงราชการทหารที่หายากเนาะ
ใช่
อาจจะเป็นธงที่เหลือจากการสั่งทำหรือว่าเป็นเศษอ๋อเป็นแม่แบบตานะครับอ๋อแสดงว่านี่หายากแล้วก็ราคาพอสมควรนะครับราคาแพงพอสมควร
แม่แบบตัวอย่าง ใช่ครับแต่ว่าที่ได้ครั้งนั้นน่ะก็คือธงชาติราชทูตเนี่ย500ก็คือ ขุดกรุมาจากนั้นเลยครับ
อ๋อโอเคครับ อะคำถามต่อมาครับพี่ในระหว่างที่พี่เนี่ยสะสมนะครับมีใครเป็น idol หรือว่าเป็นตัวอย่างที่ทำให้พี่เนี่ยมีแรงจูงใจในการสะสมธงไหมครับ
ในยุคนั้นไม่มีไอดอลครับ
อ๋อไม่มี idol
มีแต่ หัวใจและความฝันของตัวเองที่เป็นไอดอลในการล่าฝันเพราะว่าเสาธงหายากบางอย่างก็คือต้องใช้ความฝันในการมองเห็นอยากได้แต่เงินไม่พอต้องใช้ความฝันและความมุ่งมั่นในการขุดกรุเสาธงเก่าด้วยครับนอกจากธงแล้วสิ่งที่คู่กันกับธงก็คือเสาธงเก่าเพราะเสาธงเก่าบางต้นหายาก
อืม อืม อืม
rare item และก็สุดๆของสุดๆครับคือบางชิ้นอ่ะ เขาเรียกว่า เป็นต้นเป็นตัวแบบหายากอย่างเช่นเสาธงขนาดเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางไม้ก็คือเท่ากำปั้น
อ๋อเขาเรียกว่าบางทีเรามองเนี่ยบางทีทรัพย์เราไม่พอเนาะเราก็ต้องหาความมุ่งมั่น
ขวนขวายมุ่งมั่น
พยายามในการหาทรัพย์เพื่อที่จะมาเอาตรงเนี้ยมาเอาเสาธงที่เก่าๆนะครับแล้วก็ธงเก่าๆด้วยใช่ไหมครับอ่า
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีเสาธงที่ประทับใจต้นหนึ่งก็คือ ต้นหนึ่งได้มาจากร้านขายของเก่าแต่ว่ามาจากร้านจตุจักรแหละตอนช่วงก่อนน้ำท่วมปี54ปรากฏว่าเสานั้นเป็นเสาอายุ100ปีแล้วก็ยอดธงนั้นเป็นยอดมีดหอกดาบปลายปืน
ครับ อืม โอ้ครับ
เดี๋ยวจะได้ เข้าเดี๋ยวจะได้ไปถ่ายทำกันในบ้านแบบ
อ๋อโอเคไปดูครับ
ขุดกรุ
แสดงว่าในการที่พี่สะสมธงเนี่ยไอดอลไม่มี
ไม่มี
เป็นใจตัวเองล้วนๆอ๋อโอเคครับ
ใจเป็นไอดอล หัวใจและความมุ่งมั่นความฝันนั่นแหละคือเส้นทาง
ไอดอล แล้วก็นะครับสุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำกันในบ้านนะครับไปดูของคอลเลกชันกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราจะจัดปรับเปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะครับรอชมตอนต่อไปครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในบ้านของพี่กฤษนะครับหรือ ว่าที่ร้อยตรีสหพลชิดเดชะนะครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมนะครับแล้วก็ นี่ครับกำลังจะโชว์ธงนะครับกำลังจะโชว์ธงเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ดูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆที่ผู้ศึกษาใหม่ครับเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บรักษาแล้วก็แนวทางในการศึกษาธงและสะสมธงต่อไปครับ
ครับวันนี้เรามาขุดกรุธงหายากอันนี้เริ่มจากของที่โอเคด้านหลังนี้ก็คือเป็นธงชาติเบอร์10แต่ว่าเป็นแบบสกรีนทั้งผืนแล้วก็เบอร์8ที่ได้ถ้าจำได้จะมีงาน ที่เขาเรียกว่าไตรรงค์ธำรงไทยของปี53นี่แหละที่ผมไปแลกมาปรากฏว่าได้นี่เหมือนกันเลย ตัวนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นของคู่กันเลยครับนี่ครับ อันนี้ของคู่กัน และของที่อยากจะเซอร์ไพรส์มากๆเนี่ยก็คือธงฉานราชนาวีมาจากร้านที่ร้านสมใจร้านที่3แต่เป็น ตราปักเนี่ยครับ ธงฉานทหารเรือเบอร์ เขาเรียกประมาณเบอร์ 7เบอร์8เนี่ยครับสวยดี เนี่ยครับอันนี้แล้วก็ลายปัก เนี่ยครับถ้า จะให้ดูว่าเป็นลายปักก็คือจะเป็นลายปักแบบเดียวกับ หัวธงอันนี้ก็คือจะเป็นธงสำหรับเนี่ยหัวธงนะครับเนี่ยครับลายปักสวย ทั่วไปจะเป็นลายปักดำแต่นี้จะเป็นลายปักได้ลายปักได้เหลืองครับอันนี้จะเป็นลายปักที่สวยมากครับเป็นธงฉานหัวเรือทั่วไปจะเป็นเขาเรียกว่าลายจะเป็นตัวได้ปักสีดำแต่นี้จะเป็นลายปักสีเหลืองครับให้มันสอดคล้อง และตรงนี้บางหน่วยก็คือใช้เป็นธงชัยเฉลิมพลด้วย เพราะว่าของกรมพลาทหารเรือก็คือจะทำตามขนาดแบบเดียวกับธงราชนาวี ของเด็ดที่อยากจะให้เซอร์ไพรส์เพราะว่า กว่าจะหามาได้แทบตาย และเป็นความโชคดีของ ผมที่ได้ ธงชาติราชทูตสยามจากร้านสิริบางออนซึ่งเป็นธงผ้าโซลอน และปรากฏว่าร้านสิริบางออนน่ะเขาปิดกิจการเพราะเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจร้านเขาเลยลดราคาแบบ ลดล้างสต็อกอันนี้ธงชาติราชทูตสยามนี้เป็น ธงผ้าโซลอนตัวช้างเป็นแบบผ้าต่วนปักลายเครื่องทรงสวยงามอลามชดช้อยนี่ครับลายเครื่องทรง นี่ครับอันนี้ ครับ นี่ครับสวยด้วยหายาก ธงราชทูตตัวนี้ใช้ในเกี่ยวกับราชการการทูตสำหรับเอกอัครราชทูตที่ได้รับ พระราชสารตาตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ไปทำหน้าที่เอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆ แต่ในกรณีของกงสุลก็คือลักษณะ แบบเดียวกับธงราชทูตแต่จะไม่มีตัวช้างทรงเครื่องคือง่ายๆ ธงชาติราชทูต มีลักษณะเยี่ยงเดียวกับธงราชนาวีแต่ธงราชนาวีนั้นน่ะ วงกลมนั้นน่ะจะเป็นสีแดงแต่ธงราชทูตจะเป็นสีน้ำเงินขาวเพราะสีน้ำเงินเนี้ยหมายถึงราชการในพระองค์
3
ส่วนธงกงสุลลักษณะเดียวกับธงราชทูตแต่ทว่าจะไม่มีตัว ลายเครื่องทรงคชาภรณ์ของช้างก็คือเป็นช้างปล่อย บนพื้นน้ำเงินครับ สำหรับความเซอร์ไพรส์วันนี้ที่จะให้แฟนๆนักคชาวิทยาได้ดูก็คือธงชาติราชทูตสองผืนนี้ลักษณะเหมือนกันแต่ความต่างดูที่เนื้อผ้าครับผืนแรกเนี้ยดูแล้วเก่ามากสังเกตได้จากลายช้างทรงเครื่องบนธงแบบเดียวกับของกรมพลาทหารเรือที่ในสมัยยุคโบราณเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วต้องทำการเขียนลายเขียนลวดลายระบายสีสวยงามหายากจับจิตจับใจธงนี้ได้มาจากร้านไพศาลพาณิชย์เย็บหลงซึ่งปัจจุบันร้านนี้ปิดกิจการเซ็งลีฮอแล้วครับนี่ครับ แล้วก็ใครอยากจะดูลายช้างทรงเครื่องรุ่นโบราณที่เขาบอกว่าถ้าหากใครจำในรายการกบนอกกะลาหรือรายการของพี่วัฒนานันท์ที่ไปสัมภาษณ์กรมพลานะครับ ก็คือช้างที่ระบายจะเป็นแบบนี้ครับ ช้างทรงเครื่องนี่ครับ แล้วก็ผืนอีกผืนหนึ่งที่ได้โชว์ไปแล้วตอนต้นรายการก็คือนี่จากร้านสิริบางออนครับ แล้วก็เปรียบเทียบความสวยงามช้างทรงเครื่องทั้งสองนี่ครับ เปรียบเทียบ ความสวยงามของช้างทรงเครื่องทั้งสองผืนนี่ครับ ครับอันนี้มาถึงความหายากที่ต้องบอกว่าน้อยคนนักจะได้รู้ ธงนี้ก็คือเป็นธงชัยเฉลิมพลสมัยร.5 ซึ่งเป็นธงจัดทำขึ้นมาใหม่แต่เป็น ลวดลายสกรีนลายตราอาร์มเป็นตราสกรีนนะครับได้มาจากร้าน ธงบรรณาการล่มโพทองร้านที่5นะครับซึ่งยุคนั้น ร้านเขาจัดทำและก็หายากมากด้วยครับอันนี้ก็สวยงามเป็นตาแผ่นดินนี่ครับ เมื่อก่อนใช้เป็นธงชัยเฉลิมพล สมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5ก็คือเป็นธงพื้นแดงตราแผ่นดิน มีอีกธงหนึ่งถ้าหากใครเห็นในหนังเรื่องปักธงชัยก็คือจะเป็นเรียกว่าธงจุฑาธุติปไตยลักษณะเหมือนกันแต่ว่าจะมีซี่จักร3รอบ ซี่จักรก็3ด้านยกเว้นด้านคันธงเนี่ยครับสวยงาม และธงที่คู่กันอันนี้ ก็คือธงชาติราชการสยามช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่นเนี่ยครับ แต่อันนี้เป็นผ้าพิเศษหน่อยเนี่ยเขาเรียกเป็นผ้าคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีบางร้านจัดทำและก็หายากเนี่ยครับ ทั้งสองผืนเนี้ก็คือติดขอบครุยสวยงามแต่เป็นครุยแบบพิเศษที่ว่าไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองครับแต่ความพิเศษของธงนี้ก็คือจะมีการเขาเรียกว่าเย็บหัวมุมและก็เย็บ นี่ครับเย็บขอบ อันนี้เย็บขอบเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแกร่งให้ธงเพราะว่าธงผืนนี้ก็คือจะได้ใส่เสา อันนี้คือธงช้าง เผือกธงชาติสยาม แบบวิกิพีเดียที่พิมพ์ขายในปัจจุบันแต่ จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือจะมีธงหนึ่งที่คล้ายกับตัวนี้แต่ว่าจะเป็นแบบหายากก็คือเป็นแบบธงผ้าล่มครับสีแดงสดๆช้างก็ตามลักษณะเดียวกับช้างพรบธงนะครับ เปรียบเทียบความสวยงามก็คือเปรียบเทียบ อันนี้เปรียบเทียบตัวช้างครับ นี่ครับเปรียบเทียบ นี่ครับ เปรียบเทียบความสวยงาม อันนี้หายาก อันนี้จะเป็นธงมหาราชพระครุฑผ้าแบบ2ต่อ3ก็คือจะมีขายที่ร้านสมใจซึ่งจะเป็นครุฑแบบสกรีนอันนี้ผืนราคาประมาณ 200-300 บาทที่แพงก็เพราะลายก็เพราะตัวแม่บล็อกสกรีนรูปครุฑเนี่ยแพงมากครับ เนี่ยครับ
โอเค
ธงนี้ใช้สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาล นี่ครับธงนี้ ตาม พระราชบัญญัติพรบธงธงนี้จะมีขนาดอัตราส่วนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ1ต่อ1แต่ร้านสมใจเนี่ยก็คือทำแบบ2ต่อ3อันนี้ถือว่าหายากมาก เพราะในกรณีในต่างประเทศบางทีเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ2ต่อ3นี่ครับ นี่ครับ ธงนี้และจะมีธงงานเทิดพระเกียรติในหลวงที่หายากแบบหนึ่ง ก็คือธงงานรัชมังคลาภิเษกถ้าหากใครมาย่านสน.ห้วยขวางจะได้เห็นพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อมุ้ยซึ่งตรงฐานนั้นจะมีตรางานพระราชพิธี รัชมังคลาภิเษกซึ่งธงนี้ใครหลายคนได้เห็นธงนี้จะเป็นรูปแบบ ธงประดับแต่นี้จะเป็นธงห้อยทิ้งของ อันนี้ของกรมโยธาและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยในยุคนั้นนะครับนี่ครับหายากอันนี้ได้มาจากร้านสมใจร้านที่3เขาบอกว่าร้านนี้เขาขุดกลุ่มมาให้ เขาเรียกว่า เซียนธงเขาเรียกว่านักทัศนวิทยาขาประจำนี่ครับที่ไปอุดหนุนร้านเนี่ยครับเป็นกรณีพิเศษอันนี้หายากและไอเทมจริงๆครับตัวนี้สำหรับบางคนที่ถามคำถามว่าธง5รอบพระราชินีปี 35 ที่ปรากฏในเพลงชาติไทยของช่อง 9 โมเดิร์นไนน์อสมทที่เป็นฉบับแฟนตาเซียไลแค่แวบๆแล้วมาสู่ BSO ที่ปรากฏที่จำได้ก็คือจะมีนักเรียนในร้อย4เหล่าทัพถือธงเนี้ยตอนเดิน ไปยังท้องสนามหลวงในงานจุดเทียนชัยถวายพระพร5รอบพระราชินีนี่ครับ ใครที่อยากเห็น จะต้องได้เห็นธงนี้ครับ นี่ครับใครที่อยากเห็นจะต้องได้เห็น แต่ ตามันอาจจะละลายนิดนึงเพราะว่าเก็บรักษาจนคุ้มมากเลย คุ้มอันนี้ก็เกือบจะประมาณ28ปีเกือบจะ30ปีแล้ว หายากมากนี่ครับ อันนี้ได้มาจากร้านที่4ครับร้านแสงจำเริญ เนี่ยครับ rare item
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้พาทุกท่านนะครับมาเปิดกรุนะครับบ้านของพี่กฤษนะครับหรือพี่สามพลชิดเดชะนะครับซึ่งเป็นนักสะสมธงหรือเรียกว่านักทัศนวิทยารุ่นแรกๆนะครับที่เริ่มสะสมเป็นรุ่นเยาวชนแรกๆนะครับตอนนี้พี่เขาอายุก็อายุ30แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ความรู้แล้วก็ได้แรงบันดาลใจนะครับสำหรับใครๆหลายๆคนที่กำลังเริ่มสะสมธงนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้พี่กิตนะครับฝากถึงน้องๆนะครับที่เพิ่งเริ่มสะสมธงแล้วก็เพิ่งเริ่มศึกษาเรื่องธงครับก็ขอเชิญครับ
สำหรับน้องๆที่ กำลังศึกษาธงในด้านทัศนวิทยาก็ขอให้น้องๆศึกษาอย่างละเอียดลึกซึ้งและก็เข้าใจความหมายของธงแต่ละประเภท นอกจากเรื่องลักษณะของธงแต่ละประเภทแล้วยังมีเกี่ยวกับผ้า ซึ่งผ้าแต่ละประเภทที่ใช้ในการธงนั้นนะ มันจะมีความแตกต่างไปตามการใช้งาน หรือ หน่วยงานหรือผู้ที่ต้องการจะสั่งทำธงใช้ผ้าประเภทนั้นนะครับเพราะ แบบลักษณะธงทุกอย่างเหมือนกันแต่ต่างกันที่วัตถุดิบ รวมถึงแบบธงราชการต่างๆที่ต้องศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนทั้งของไทยและของต่างประเทศเพราะมันจะมีความผูกพันอยู่ในตัว ซึ่งธงพวกนี้ยิ่งเก่าเก็บยิ่งมีคุณค่าและบางชิ้นเป็นมรดกของชาติด้วยครับ
โอเคครับก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีครับจากรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของผมเช่นกันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับใครๆที่ อยากจะ เปิดบ้านนะครับหรือว่าใครที่เริ่มสะสมนะครับธงนะครับอยากจะให้ผมไปเปิดรายการที่ไหนนะครับหรืออยากให้ผมไปถ่ายทำที่ไหนก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับที่ Facebook นะครับอาทิตย์อุดมนะครับรูปโปรไฟล์ผมเป็นรูปถือแผ่นเสียงอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็รายการนะครับเปิดบ้านนักสะสมก็ขอ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะได้นำสาระดีๆนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ